สวัสดีค่ะ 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 ฝ้ายนะคะ จากช่องต้นฝ้ายสายสมรเช่นเก่าเช่นเดิมนะคะ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปนะคะ ไปในหลาย ๆ สัปดาห์วันนี้พามาชม 1 เกรดรุ่นนะคะ รถที่สามารถไปต่อยอดได้ รถที่ทำเชิงพาณิชย์ก็ได้เงินต่อยอด หรือไปหาอาชีพเสริม หรือจะใช้ในครอบครัวในการบรรทุกนะคะ ก็คือรถกระบะของ Toyota ค่ะ วันนี้นะคะฝ้ายจะพามาชม 1 เกรดรุ่นนะคะ ที่มีการปรับเปลี่ยน Minor Change มาใหม่นะคะ เมื่อตอนช่วงปลายปีนะคะ ก็คือรุ่นกระบะแคปตัวรุ่น Z Edition นะคะ รุ่น Z Edition จำง่ายๆ ถ้า Z Edition คือตัวเตี้ย ถ้า Z Edition คือตัวเตี้ยนะคะ ถ้ามีคำว่า Z Edition คือตัวเตี้ย ถ้า Prerunner คือยกสูง Prerunner คือยกสูงนะคะ วันนี้พามาดูรุ่น Toyota Cab รุ่น Z Edition ก็คือ Smart Cab ตัวเตี้ยนะคะ เป็นเกรดรุ่น Entry หรือตัวเริ่มต้น ตอนนี้เนี่ยทาง Toyota นะคะ มีการทำรุ่น Z Edition หรือว่าเป็นรุ่นตัวเตี้ยนะคะ มา 2 เกรดรุ่นก็คือรุ่น Mid นะคะแล้วก็รุ่น Entry Entry เนี่ยก็คือตัว Low จำง่ายๆ ตัวเริ่มต้น รุ่น Mid ก็คือเป็นตัวกลางนะคะ หรือว่าเป็นตัวท็อปของตัวเตี้ยก็ได้จำง่ายๆนะคะ แต่ก่อนจะมีรุ่น J รุ่น E รุ่น G ใช่ไหมคะ อย่างปัจจุบันนี้นะคะก็จะเป็นรุ่น Entry ที่มาแทนตัว J แล้วก็รุ่น Mid ที่มาแทนตัว E แต่ตัวเตี้ยไม่ทำตัว High หรือว่าตัว G เดิมนะคะ จะทำเฉพาะตัว Entry และรุ่น Mid นะคะแล้วก็จะแบ่งแยกกันไปในแต่ละเกรดรุ่นว่าเป็นเกียร์ธรรมดา หรือเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าก็สามารถที่จะเลือกใช้งานได้นะคะ วันนี้ในคลิปนะคะจะเป็นรุ่น Smart Cab นะคะ Revo Smart Cab เป็นตัว Revo ที่ราคาถูกที่สุดเลยนะคะ ก็คือ 619,000 บาทนะคะ เป็น Smart Cab เปิดได้รุ่น Entry นะคะ หรือว่าตัว J เดิมนะคะ รุ่นนี้เนี่ยราคา 619,000 ถ้าลูกค้ารับเป็นสีขาวก็จะถูกลง 7,000 บาทนะคะ เดี๋ยวพาไปดูแต่ละจุดกันค่ะว่า Toyota กระบะแคปที่ถูกที่สุด อันนี้พูดถึงว่าเมื่อกี้ที่แจ้งไปว่า รีโวที่ถูกที่สุดเนี่ยไม่รวมตอนเดียวหรือรถช่วงยาวนะคะ อันนี้เป็นรถที่เป็นเชิงกลุ่มใช้ในครอบครัวได้ก็คือ Smart Cab นะคะ ก็ 619,000 เครื่องยนต์ 2004 นะคะ วันนี้พาชมเกียร์ธรรมดานะคะ แล้วก็แรงม้าอยู่ที่ 150 แรงม้านะคะ เดี๋ยวฝ้ายพาไปดูในแต่ละจุดกันนะคะ ลูกค้าคนไหนสนใจจุดไหนอยากถามเพิ่มเติมก็ถามใต้คลิปมาได้เลยนะคะ บางจุดฝ้ายก็อาจจะพูดไม่ครบนะคะ ก็สามารถสอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้ หรือใครอยากให้ฝ้ายดูแลนะคะ ในเรื่องของการบริการนะคะ เรื่องการซื้อรถนะคะ เรื่องการจัดไฟแนนซ์ต่างๆ การดาวน์ต่ำฟรีดาวน์นะคะ ดาวน์เริ่มต้น 5% ไม่ต้องมีคนค้ำนะคะสำหรับรุ่นนี้ ติดต่อสอบถามทางไลน์ด้านล่างที่ฝ้ายจะแปะไว้ให้มาได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวฝ้ายจะตอบให้นะคะ เดี๋ยวไปดูในแต่ละจุดแบบต้นฝ้ายสายสมรกันค่ะ ค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะก็อย่างที่บอกไปเบื้องต้นนะคะก็คือ Toyota นะคะ Revo Smart Cab ตัวเริ่มต้นราคาถูกที่สุดของ Smart Cab นะคะกุญแจนะคะมีทั้งหมดให้นะคะ3ดอกนะคะเป็นแบบ Jackknife Key หรือกุญแจซ่อนนะคะ2ดอกแล้วก็เป็นกุญแจธรรมดาอีก1ดอกนะคะมีปุ่มเปิดปุ่มปิดนะคะที่กุญแจแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับกุญแจที่เห็นในคลิปเนี่ยจะมีในส่วนของที่ลูกค้าติดตั้งพวก ล็อกเบรกล็อกคลัตช์เพิ่มนะคะด้านหน้าเนี่ยไฟเป็น multi reflector เป็นฮาโลเจน multi reflector ไม่มีไฟตัดหมอกมานะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะกระจังหน้าเนี่ยมีการปรับเปลี่ยน minor change มาใหม่นะคะจากเดิมเนี่ยอาจจะเป็นดำเงา ไม่ใช่สิขออภัยนะคะเป็นดำด้านนะคะตอนนี้ก็จะเป็นโครเมียมแบบเงานะคะเป็นโครเมียมแบบเงา ต้องแจ้งทางท่านผู้ชมคลิปก่อนนะคะว่าตอนที่ทางฝ้ายถ่ายเนี่ยเป็นเวลาประมาณเกือบ6โมงเย็นแล้วนะคะก็จะมีแสงที่เป็นแสงอาทิตย์นะคะที่จะ รับขอบฟ้านะคะก็จะนวลๆนิดนึงนะคะต้องขออภัยในบางจุดนะคะที่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ตัวโครงสร้างรถที่ Minor Change มาใหม่นะคะจากช่วงประมาณก่อนปลายปีที่แล้วนะคะสำหรับตัวรุ่นตัวเตี้ยหรือรุ่น Zedition นะคะก็จะมีการปรับเปลี่ยนอย่างชัดเจนก็คือกระจังหน้าอย่างที่บอกไปนะคะจากดำด้านทั้งหมดขอบด้านนอกก็จะเป็นโครเมียมนะคะเป็นโครเมียมแล้วก็ตัวซุ้มล้อแปะนะคะเขาเรียกว่าซุ้มล้อแปะเดิมที่เป็นซุ้มล้อแล้วเป็นซุ้มล้อแปะเข้าไปสำหรับรุ่นมิดอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นซุ้มล้อโครงสร้างจากโรงงานเป็นซุ้มล้อโครงสร้างจากโรงงานไปเลยนะคะก็คือเป็นตัวถังตีโป่งมาเลยนะคะสำหรับตัว Entry ในคลิปก็เช่นเดียวกันนะคะก็คือตีโป่งมาเลยอย่างนี้ค่ะตัว Entry เนี่ย เดิมเนี่ยเป็นล้อกระทะแล้วเป็นฝาครอบล้อใช่ไหมคะ สำหรับตัว Minor Change ใหม่มาแล้วเนี่ย เป็นล้อแม็กมาแล้วค่ะ เป็นล้อแม็กมาแล้วแล้วก็เป็นขอบ16มาด้วยนะคะเป็นขอบ16ยางเนี่ย 215/65R16C นะคะก็คือขอบ16มาแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ สำหรับยางอะไหล่ ก็ยังเป็นล้อกระทะอยู่นะคะแต่ว่าตัวล้อที่ใช้เนี่ย เป็นล้อแม็กมาแล้วเรียบร้อยถ้าลูกค้าไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องเป็นแม็กแต่งนะคะก็ใช้ได้ดูสิคะสวยงามนะคะก็พอดีแต่ว่าซุ้มล้อที่เขาทำมาให้เนี่ยรองรับมาแล้วนะคะสำหรับลูกค้าที่จะไปปรับเปลี่ยนแก้ไขเพิ่มเติมนะคะให้ตัวรถมีความซิ่งนะคะความซิ่งความเท่นะคะแต่งซิ่งแต่งเท่ตามสไตล์วัยรุ่นไทยนะคะกระจกมองข้างเนี่ยจะเป็นดำด้านนะคะแล้วก็จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างทั้งสองฝั่งด้วยนะคะมีไฟเลี้ยวโคมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเล็กๆเนี่ยจะเป็นออกสีเทาๆนะคะเป็นเหมือนรมดำนะคะมือเปิดประตูสำหรับรุ่น Entry เนี่ยเป็นมือเปิดแบบดำด้านนะคะมือเปิดแบบดำด้าน เติมน้ำมันด้านหลังซ้ายเหมือนเดิมนะคะด้านหลังซ้ายเหมือนเดิมของรถ Toyota ภายในเนี่ยเป็นเบาะผ้านะคะ เป็นเบาะผ้า แล้วก็เวลาเปิดช่องแคปและด้านหน้าเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่ามีการอ้าของประตูเนี่ยได้ แบบ 180 องศานะคะ แล้วก็ สูงจากพื้นเนี่ยไม่มาก ขึ้นลงขออภัยค่ะ ขึ้นลงได้ง่ายสำหรับเด็กแล้วก็คนชรานะคะ ขึ้นลงได้ง่าย ขึ้นช่องแคปได้ง่าย ส่วนด้านหน้าก็นั่งได้ง่ายสำหรับตัวช่องแคปเนี่ยสามารถที่จะวางขวดน้ำได้นะคะ วางขวดน้ำได้ แล้วก็ เก็บแก้ว วางแก้วได้นะคะ ไม่ต้องไปรบกวนช่องด้านหน้าเลยนะคะ ลำโพงนะคะลำโพงสำหรับรุ่นนี้เนี่ยมี2ตัวคู่หน้านะคะ แต่ในช่องแคปจะทำหลอกๆมานะคะ รถคันนี้เป็นรถที่พร้อมส่งมอบลูกค้านะคะ ก็จะใส่เบาะแคปมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ พร้อมใช้งานนะคะ ด้านหลังเบาะทั้งคนขับนะคะ แล้วก็ข้างคนขับจะมีเหมือนกับ ช่วงที่ทำไว้สามารถใส่เอกสารได้นะคะ สามารถที่จะใส่เอกสารไปที่หลังเบาะสมุด iPad โน้ตบุ๊กต่างๆได้นะคะ ตัวเบาะเป็นเบาะผ้านะคะ เป็นเบาะผ้า มีหน้าจอมาแล้วนะคะ ที่จะทำงาน มีเดียต่างๆนะคะ ที่จะทำงานผ่าน Bluetooth Apple CarPlay นะคะ หรือว่า USB นะคะ ตัวรุ่น Entry จะยังไม่มี Cool Box หรือว่าจะไม่มีแอร์เย็นๆนะคะ จะไม่มีต่อท่อแอร์เข้าไปที่ช่องเกะด้านบนนะคะ ก็จะเป็นเกะ2ชั้นเหมือนกันนะคะ แต่ว่าไม่มีต่อแอร์เข้าไปในช่องด้านบน แต่ก็ใช้งานได้ปกติ สายต่อไฟเนี่ยมี2ฝั่งนะคะ มี2ฝั่งตรงช่วงกลางคอนโซลสามารถเลือกใช้งานต่อกล้องบันทึกภาพหน้ารถได้ ในส่วนของกล่องเก็บสัมภาระช่วงกลางก็ใหญ่ แล้ววางแก้วได้1แก้ว วางขวดน้ำได้1ขวดนะคะ ช่วงคอนโซลกลาง ก็โดยรวมแล้วนะคะ ถ้าเอาไปใช้งานใช้ในครอบครัวใช้ได้ค่ะ ใช้ได้ มีการออกแบบนะคะ ในการ วางแก้วในการ นั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในการขึ้นลงได้อย่างลงตัวนะคะ กุญแจค่ะ อย่างที่บอกไปเบื้องต้นนะคะ ก็มีกุญแจธรรมดา1ดอก กุญแจรีโมทแบบ jackknife key 2ดอกนะคะ ประตูนะคะ เวลาปิดก็ปิดช่องแคปก่อนนะคะ แล้วก็ ค่อยปิดประตูหน้านะคะ ตามแบบฉบับของรถ Smart Cab ค่ะ คอนโซล ตัวแผงประตูนะคะ ก็จะเป็นแบบผ้า นะคะ มี กระจกไฟฟ้าปรับได้ วางแก้วได้นะคะ ลำโพงจริงนะคะ ตรงฝั่งประตู ข้างคนขับ แล้วก็ฝั่งคนขับนะคะ ลำโพงมี2ตัวนะคะ มือจับเนี่ยเป็นแบบดำด้านนะสำหรับรุ่น Entry นะคะ Entry เนี่ยรุ่นเกียร์ธรรมดาราคาอยู่ที่ 619,000 เกียร์ออโต้อยู่ที่ 669 นะคะ เกียร์ออโต้ แล้วก็ลูกค้าเลือกใช้งานได้ตามที่ต้องการ ไฟท้ายเนี่ยจะไม่ใช่เป็น LED นะคะ จะไม่ใช่เป็น LED เป็นไฟหลอดเล็กนะคะ เป็นไฟหลอดเล็ก ลูกค้า ถ้าเกิดว่าต้องการติด กล้องถอยหลังตอนนี้มีแล้วนะคะ สามารถติดเพิ่มได้ไม่เกิน 5,000 บาทนะคะ ไม่รวมค่าติดตั้งนะคะ สามารถสอบถามได้ที่ศูนย์บริการ ถ้าอยากติดกล้องถอยหลัง เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังนะคะ ภาพก็จะไปแสดงที่ ตัวหน้าจอในตัวรถนะคะ ไฟท้ายก็เป็นโคมไฟเดียวกันกับตัวยกสูงนะคะ แต่เป็น multi-reflector ถ้าเกิดมีสัญลักษณ์ Z Edition ด้านหลังตัวรถ ให้คำนึงได้เลยค่ะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นตัวเตี้ย เป็นรุ่น Z Edition นะคะ ถ้าเป็นยกสูงก็จะเขียนว่า P-Runner นะคะ หรือว่ารุ่นยกสูงขออภัยค่ะ รุ่นนี้เนี่ยก็คือใส่กระบะ liner มาแล้วเรียบร้อยพร้อมส่งมอบนะคะ เป็นของแท้ของ Toyota นะคะ กระบะ liner ใส่มาแล้วพร้อมส่งมอบ ถ้าเกิดรถมาจากโรงงานก็จะไม่มีกระบะ liner ใส่มานะคะ และลูกค้า คันนี้เนี่ยก็มีการใส่กันชนท้าย ลูกค้ามีการสั่งซื้อเพิ่มเติมนะคะ ก็ถ้าเป็นรุ่นนี้เนี่ยจะไม่มีกันชนท้ายมาให้นะคะ ไม่มีกันชนท้ายมาให้นะคะ คันนี้ลูกค้าสั่งเพิ่มเติมค่ะ เดี๋ยวมาดูฝั่ง คนขับนะคะว่า คอนโซลหน้าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตัวรถโดยรวมแล้วนะคะ ก็คือไม่ได้ดูใหญ่เทอะทะมากนะคะ แล้วก็สามารถที่จะ ใช้งานแบบเชิงพาณิชย์ได้สบายๆนะคะ ใช้งานแบบเชิงพาณิชย์ได้สบายๆ ต่อตู้ทึบได้นะคะ ต่อคอกได้ ปรับเปลี่ยนช่วงล่างได้นะคะ ใช้งานตามแบบที่ลูกค้าต้องการ ใช้งานตามแบบที่ลูกค้าอยากได้เอาไปใช้ตาม เหตุผลนั้นๆที่จะซื้อแล้วกันค่ะ ในส่วนของแผงประตูฝั่งคนขับก็จะมีเซ็นทรัลล็อก มีล็อกกระจก แล้วก็ กดสั่งการกระจกไฟฟ้าทั้ง2บาน ฝั่งคนขับเป็นแบบออโต้ ใช้งานสะดวกเวลาจ่ายค่าทางด่วน ไอที่ปุ่มโยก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  L R เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นการปรับกระจกหูช้างทั้งสองฝั่งนะคะ เป็นการปรับไฟฟ้า ถ้าเกิดปรับด้านขวาก็โยกไปที่ตัว R ปรับด้านซ้ายโยกไปที่ตัว L แล้วก็เลื่อนคันโยกตามระยะที่เราต้องการนะคะ ปรับไฟฟ้าแต่ไม่ได้พับไฟฟ้า ในเรื่องของตัวเรือนไมล์เนี่ย จะเป็นเรือนไมล์แบบ เข็มนะคะ เป็นเข็มแล้วก็เป็นตัวเลข แบบ นาฬิกานะคะ จะไม่ได้เป็นดิจิตอลนะคะ ไม่ได้เป็นดิจิตอลแบบรุ่นยกสูงในบางรุ่นนะคะ นาฬิกาอยู่ตรงคอนโซลกลางนะคะ แอร์ปรับระดับได้ ส่วนในการทำงานของแอร์เนี่ยนะคะ ก็จะมีเหมือนเดิมค่ะ ด้านซ้ายเป็นการปรับอุณหภูมิ ในการออกของแอร์นะคะ ปรับแรงลมแล้วก็ปรับน้ำยาแอร์ได้นะคะ สำหรับรุ่นที่โชว์อยู่นี้ราคา 619,000 เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา ลูกค้าเลือกใช้งานเป็นเกียร์ออโต้ได้นะคะ แผงบังแดดด้านหน้ามีกระจกด้วยฝั่งข้างคนขับและเหมือนเดิมค่ะ Revo มีช่องใส่แว่น ตรงเหนือเพดานด้านบนนะคะ เหนือเพดานด้านบน มีไฟเป็นโคมสองฝั่งเลือกใช้งานได้นะคะ ว่าจะใช้งานฝั่งไหน ก็รุ่นนี้นะคะ ใช้งานได้หลากหลายแบบใช้ขออภัยอีกนิดนึง รุ่นนี้มีถุงลมนิรภัยเหมือนเดิมนะคะสำหรับ Revo 3 ใบ ข้างคนขับ ด้านหน้าข้างคนขับ หน้าคนขับ และเข่าคนขับนะคะ ก็ save ความปลอดภัยอย่างครอบคลุมนะคะ ลูกค้าคนไหนสนใจสามารถสอบถามทักฝ้ายมาได้นะคะ จากไลน์ด้านล่างที่ฝ้ายจะแปะลิงก์ไว้ มีโปรมากมายนะคะสำหรับตัวรุ่นเกียร์ธรรมดานี่ 6 เกียร์นะคะ มีโปรมากมายต่างๆ ให้ลูกค้าได้เลือกสรร ค้ำประกัน ไม่ค้ำประกัน ฟรีดาวเริ่มต้นดาว 5% อะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับรุ่นนี้ต่อตู้ต่อคอกครบ พร้อมใช้งาน ลูกค้าออกไปสามารถไปใช้ทำมาหากินได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันในทุกๆคลิปด้วยนะคะ สวยมากค่ะ
ค่ะสำหรับช่วงท้ายคลิปนะคะ เป็นไงบ้างคะลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจนะคะ ว่ารถรุ่นนี้เนี่ย เป็นตัวหนึ่งในใจที่กำลังลังเลนะคะ สามารถสอบถามทักฝ้ายเข้ามาได้ทางลิงก์ด้านล่างนะคะ แล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ฝ้ายด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดนะคะ ต้องกราบประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์อีกหนึ่งครั้งนะคะ ฝากเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายต้นฝ้ายสายสมรนะคะ